ทำไมเงี้ยวอ่ะ แบบนี้แล้วอ่ะ แบบนี้ แล้วเราก็จะมาค้นหาเสียงจอจอกัน โอเค นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่อินเทอร์เน็ต ค้นหาอะไร Roblox Obby YouTube เหรอ What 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 ลิขสิทธิ์ปะวะ ลิขสิทธิ์ไหมอะ หนูเปิดไปแล้วอะ ลิขสิทธิ์ไหมอะ อุ๊ย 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 ปิดเพลงก่อน ปิดเพลงตรงไหน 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 ปิดเพลงตรงไหนวะ เพลง เฮ้ย เฮ้ย ลิขสิทธิ์แน่ๆ แล้วอินเทอร์เน็ตอยู่ไหนวะ อันนี้โลกของความ โลกของอินเทอร์เน็ต What the fuck is that? มันยังไม่หาย What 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 ปิดเพลงก่อน ปิดเพลง Stop ไอ้ไปไกลๆเลย ไอ้พวกลิขสิทธิ์ทั้งหลาย Roblox คอม What Coming soon Back soon อะไรวะเนี่ย มันน่าจะหมดแล้วนะ แชทเหรอ โปรแกรม สวัสดี Hello Hi อะไรวะ ไม่ มันคุยได้จริงป่าวะ What the fuck จะเป็นลิขสิทธิ์บ่นี่ หุ่นยนต์คืออะไร What อะไรอะ แอปพลิเคชันของตัวนะ What แต่ไวรัส แต่ไวรัส อุ้ย <laughs> มันหายไปไหนหมดเลย ฮะ อะไรเนี่ย โปรแกรมตัดต่อ อะไรวะเนี่ย หมายเหตุคืออะไร ตั้งเวลาเหรอ โอเค 1 ชั่วโมง 10 นาที แล้วทำไมตั้งเวลา อ่ะฮะ ตั้งเวลาทำไมวะ 1 ชั่วโมง 30 นาที อะไรวะเนี่ย อะไรแจ้งเตือนอีก ฮัลโหล สวัสดี ฮัลโหล ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ I'm going now. เอาล่ะ แล้วเจอกัน And I see you. ขอให้สนุก Have fun. แชทไปแหละ <laughs> วัด กดไวรัสอีกรอบ ปฏิบัติการ วัด เอา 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 กระโดด เอาแล้ว เอาแล้ว เข้าจอแล้ว ปิดเสียงก่อน ดังมากเลย ไวรัสเข้าจอ ตะกี้ไวรัสเข้าจอ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง คอมของเราในวันนี้ ก็ บุยบุย